สวัสดีครับ ผม Champ Rider นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสาธิตวิธีการติดตั้งกระเป๋าติดท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ยี่ห้อ MOTOCENTRIC นะครับ ที่ผมได้ทำการสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการติดตั้งกับเจ้า HONDA CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ ของผมนะครับ ว่าว่าติดแล้วเนี่ยว่า ติดลงลงไปแล้วเนี่ย หน้าตา มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำการติดตั้งวันนี้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่จะทำการติดตั้งนะครับ ก็จะมีสายรัดนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้จำนวนสองเส้นนะครับ ซึ่งสายรัดแบบนี้คือเขาจะแถมมาให้กับกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับ ในกระเป๋าตัวนี้เขาก็จะแถม หลายอย่างมาก ซึ่งคลิปรีวิวกระเป๋าใบนี้คือผมทำไว้แล้วแหละ ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมทำทำไว้ โอเค เดี๋ยว เรามาทำการติดตั้งกระเป๋าใบนี้เลยนะครับ อันดับแรกคือเราจะต้องทำการ เปิดเบาะออกมาก่อนนะครับ โอเค ทำการเปิดเบาะออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะทำการเอาสายรัดเนี่ย ร้อยไว้อย่างนี้ จำนวนสองเส้น หน้ากับหลังนะครับ ปึ๊บพอเราร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเอามาติดที่ ตัวล็อกของกระเป๋า ตรงนี้นะครับจำนวนสี่จุดด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการประกอบก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปดูกันตอนเสร็จนะครับ ว่าตอนประกอบเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับอ่าครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้ทำการ ติดตั้งไปที่เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเข้ากับ ชิ้นเบาะท้ายนะครับ ของเจ้า HONDA CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ย ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าเราร้อย มาอย่างนี้อ่า หนึ่งจุดนะครับ ตัวล็อก ร้อยมาเลย หนึ่งเส้นก็จะมีสองหัวนะครับ หัวที่หนึ่งหัวหัวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวท้ายตัวหลังเนี่ยก็เหมือนกัน ปึ๊บหนึ่งสองนะครับ รวมทั้งหมดสี่จุดหนึ่งสองสามสี่นะครับ อ่าพอพอเราล็อกเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บแล้วก็มาเก็บสายครับ จัดระเบียบให้มันเรียบร้อย ดึงให้มันตึงนะครับ เนี่ยดึงให้มันตึงผมขยับให้ดู แน่นนะครับ ดึงให้มันตึงเลย อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะติดตั้งติดตั้งยังไงก็ติดตั้งเหมือนปิดเบาะธรรมดาทั่วไปเลยครับ ใส่เข้าไป เอาเงี้ยงนะครับ เงี้ยงเงี้ยงสองเงี้ยงนี้ครับ เข้าไปที่ร่องของตัวรถ อ่า ตัวรถนี้ อ่า เอาเงี้ยงนี้เข้าไป สองเงี้ยง สอดเข้าไปเลย แค่นี้เองครับ ล็อกแล้ว อ่า ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ แค่นี้เองติดตั้งง่ายมากนะครับ อ่า ดูมุมกว้างๆ ใกล้ๆไกลๆกัน นี่ครับจุดต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่แน่นมันไม่อะไรนะก็ดึงได้ปรับระดับได้นะครับ ดึงได้อีกที ไม่หลุดครับ ผมว่าแน่นพอสมควรเลยแต่เราจับระดับจัดระดับจัด สายให้มันดี อ่า ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมไปเอาหมวกกันน็อกเต็มใบมาให้ดูนะครับว่า มันใส่ได้ไหมนะครับเนี่ยข้างในผมไปให้ดูข้างในก่อน อ่าข้างในค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใหญ่เลยใส่ของได้เลย โอเคครับเดี๋ยวผมไปเอาหมวกกันน็อกมาใส่ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วเนี่ย มันจะสามารถปิดได้ไหมนะครับผมก็จะทำการสาธิต ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบลงไปในกระเป๋าใบนี้นะครับว่าจะสามารถใส่ได้หรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเคก่อนที่เราจะทำการใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ทำการ ขยายกระเป๋าครับดึงตรงที่เขาพับพับไว้นะครับออกมา ยืดขึ้นมาครับ ยืดขึ้นมา พอยืดขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่หมวกกันไปเลย ดูซิว่าใส่ใส่ได้จริงหรือเปล่านะครับ ใส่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  ปิด รูดซิป เป็นไง โอเค ดูสิแน่นมากเนี่ย แน่นนะผมว่าแน่นเลยแหละ ไม่หล่นหรอก โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ใส่แล้วเนี่ยใส่เต็มใบแล้วเนี่ย มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูรอบๆกันเลย ก็จะได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ความสูงนะครับก็จะโต โตขึ้นจากเดิมเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณหนึ่งเท่าตัว แต่ก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับในการเดินทางนะครับ เหมาะกับใครบ้างนะครับกระเป๋าใบนี้เหมาะกับคนที่ว่าไม่ชอบสะพายเป้นะครับในระยะทางไกลๆนะครับ มันจะได้ไม่ต้องปวดหลังนะครับ มีกระเป๋าติดท้ายรถใบนี้ไปได้ก็ ถือว่าค่อนข้างจะสะดวกเลยครับรูปร่างหน้าตาก็ไม่น่าเกลียดครับสวยครับ เข้ารูปรถได้ดีอยู่ครับ อ่าไงครับ สวยเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาแนะนำวิธีการติดตั้งกระเป๋าติดท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังสนใจและหาข้อมูลอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ